พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 4 หงส์แดงผู้อหังการนับหนึ่งกับชัยชนะที่เหมือนกับโมโหใครมาถล่มน้องใหม่บอร์นมัธ 9-0 สิ้นสุดการรอคอยสำหรับเหล่าสาวก The Kop กับชัยชนะนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2022-2023 หลังจากที่ 3 นัดแรกทำได้เพียงแค่เสมอมา 2 นัด และแพ้ให้คู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก 1 นัด จึงทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ขึ้นในหลายด้าน แต่ในที่สุดลิเวอร์พูลก็กลายร่างเป็นหงส์แดงผู้อหังการ เมื่อจัดการถล่มบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ที่เป็นสถิติสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเราจะพาไปดูในแง่มุมต่างๆของนัดนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ พบกับ Sport Bar ออนไลน์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ โดยในนัดนี้เจอร์เก้นคล็อปได้ส่งฟาบินโญ่ลงสนามในตำแหน่งกองกลางตัวรับ แทนเจมส์มิลเนอร์ ที่โดนวิจารณ์ว่าเป็นจุดสำคัญ ที่ทำให้ทีมแพ้ในศึกแดงเดือดนัดล่าสุด ส่วนในด้านของทีมเยือนที่ออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามในนัดเปิดฤดูกาลด้วยชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่าแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็เจอกับของแข็งทั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อด้วยอาร์เซนอลจนกระทั่งมาถึงนัดนี้ และเพียงครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็นำขาดลอยไปถึง 5-0 และจบเกมไปด้วยสกอร์ 9-0 ซึ่งตัวแปรสำคัญในเกมนี้ก็มีหลายปัจจัย แต่หนึ่งในนั้นก็คือการคืนฟอร์มของโรเบโต ฟิมิโนที่ยิงไป 2 ประตูและจ่ายไปอีก 3 ลูก และเกมบุกทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลที่ในเกมวันนี้ยิ่งดูยิ่งเพลินตา กับ 3 ประสานอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฮาวิ เอลเลียต และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่เติมเกมรุกดุดัน และมีการเคลื่อนที่ที่ลงตัวเป็นอย่างมาก ซึ่งประตูที่เอลเลียตยิงเข้าไป ก็ทำให้เขาถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา เช่นเดียวกับลูกยิงของตัวสำรองอย่างฟาบิโอ คาวันโย ที่ตอบแทนความไว้วางใจที่แฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมมีให้กับเขา โดยจากสกอร์ที่ขาดลอย 9-0 ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยิงประตูต่อนัดสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก เทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ 9-0 ในปี 1995 เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 9-0 ในปี 2019 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 9-0 ในปี 2021 และหากเกมนี้เป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์ ฉากนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องที่พระเอกของเรื่องวันนี้อย่างลิเวอร์พูลก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ในบั้นปลาย แต่แท้จริงแล้วตอนจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไง พวกเราก็ต้องรอติดตามดูกันต่อไปค่ะ